พี่แก้วขอเว้นวรรคออกเดทกับพี่ป้อง ด้วยการควงคุณแม่มนไปทำสปาตามกรุ๊ปเลือดค่ะ
แหมเคลียร์คิวว่างจากหนุ่มป้อง เอ้ย จากงานปุ๊บ สาวแก้วจริญญาก็รีบควงคุณแม่มนสุด love ตรงดิ่งไปที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีเพื่อมาทำสปาตามกรุ๊ปเลือด ซึ่งแม่ลูกคู่นี้เลือดกรุ๊ปโอเหมือนกัน แถมยังชอบนวดมาก ทั้งคู่เลยเลือกทำสปาเท้าค่ะ
เขาบอกว่ากรุ๊ปโอเนี่ยเขาให้นวดเท้าค่ะ
ประทับใจนะ เดี๋ยวนี้เขารู้สึกเอาใจใส่แม่นิด เยอะขึ้นเยอะขึ้นโตแล้ว
<laughs>
บางทีก็เห็นเขาก็ทำงานหนักเนาะอายุแค่19 20แม่ก็รู้สึก ปลื้มใจอยู่ข้างในอ่ะแต่แบบ ไม่กล้าชมเขาต่อหน้า
ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบคุณแม่นอนดึกมาก ก็ต้องมารับมาส่งเราด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยแบบคิดว่าอยากให้คุณแม่แบบพักผ่อนเยอะๆ
ถึงจะหายหน้าไปจากวงการถึง 10 ปี แต่อดีตนักร้องสาวค่าย RS เอิร์น จิรวรรณก็ยังสวยปิ๊งเหมือนเดิม โดยวันก่อนได้แวะมาประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตรำลึก 35 ปี Elvis Presley with All Star Cast of Ela ที่จะจัดขึ้นวันที่ 1 กันยายนนี้ โดยทางโรงแรมเอเชียกรุงเทพได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 14 แล้ว และสาวเอิร์นยังหยอดมาว่า ได้เห็นอดีตนักร้องร่วมค่ายหลายคนกลับมาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ ก็เลยอยากจะกลับมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตรวมรุ่นกับเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ
คือจริงๆอยากจะได้เจอกับแฟนแฟนเพลงเราอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างทุกวันนี้ก็คืออาจจะได้เจอกันผ่านตัวหนังสือทาง Facebook อะไรที่น้องๆเข้ามาพูดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆศิลปินรุ่นเดียวกันก็จะมีเป็นรัฟฟี่แนนซี่โมเมอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะพี่พินพี่กรพินอยากจะแบบว่าได้ reunion กันกับเพื่อนๆกันด้วยบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยได้เก็บบรรยากาศเก่าๆค่ะ
ทางเฮียฮอแบบมีติดต่อมาบ้างไหมคะ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีค่ะใช่
ไม่แน่
แต่ได้พบเฮียเป็นบางโอกาสเหมือนกันคือพบตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เวลาอมยิ้มกันทั้งบ้านแล้วอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้เป็นควันหลงวันแม่ ไปดูกันว่าเมื่อหนุ่มอีสานอย่างโตโน่ต้องมาพูดภาษาสุพรรณและสาวเหน่อเปาวลีต้องมาว่าวอีสาน เชิญชวนให้ซื้อดอกมะลิสัญลักษณ์วันแม่ จะน่ารักขนาดไหนไปดูตอนซ้อมกันก่อน
สอนหนูหน่อยดิ
ได้เราจะพูดว่าอะไรบ้าง
ก็อยากจะเชิญชวน
เอ้ยได้แล้วนี่ประโยคนี้ได้แล้วประโยคนี้อยากสิเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ให้มาซื้อ
ให้มาซื้อ
ดอกมะลินี่
ดอกมะลินี่
แมน
แมน
ลางซ้อมจนคล่องแล้วไปดูกันค่ะว่าทั้งคู่จะรอดหรือร่วง
ครับผมไอ้มาคนนี้ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคน ให้มาซื้อดอกมะลิ เนื่องในวันแม่ กราบแม่กันเถอะนะครับ น้องเปามีอะไรจะพูดไหมครับ
ก็อยากสิเชิญชวน
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ทุกคน
ทุกผู้ทุกคน
ให้มาซื้อ
ให้มาซื้อดอกมะลิ
นี่
นี่ พอแล้ว ดอกมะลินะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก Friends Connection และ Matchmade พรุ่งนี้เริ่มทำงานกันแล้วยังไงก็สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
Polyplus จัดให้